อันนี้เป็นความสูงของ keychron K เจ็ด เทียบกับ keychron K แปด นะคะ อันนี้มันจะเป็น low profile คือปุ่มมันจะเตี้ยกว่า อันนี้มันจะขนาดปกติ แล้วก็พวกปุ่มเปิดปิด หรือว่าเลือก Bluetooth เป็นหรือสายเคเบิลกับอีกปุ่มหนึ่งที่เอาไว้เลือกโหมด Windows Android หรือว่า Mac โอ เอส เนี่ย จะอยู่ข้างบนค่ะ เป็น ยู เอส บี ซี ที่ไว้ต่อชาร์จไฟหรือว่าต่อเพื่อเชื่อมสายเคเบิลก็อยู่ข้างบนเหมือนกัน ส่วนของ keychron K แปด ปุ่มที่ว่าแล้วก็เคเบิลจะอยู่ข้างๆ เพราะงั้นเขาก็เลยให้สายแบบนี้ แต่ว่าถ้าของตัว K เจ็ด เนี่ยมันจะเป็นสายตรงๆ แล้วก็เสียบข้างบนเลยค่ะ เรื่องของขนาดคีย์บอร์ดเนี่ย ความกว้างก็คือเขาจะหายไปหนึ่งแถวเลย แต่ว่ารู้สึกเหมือนปุ่มของ K เจ็ด อ่ะจะแอบกว้างกว่านิดนึง แต่ว่าขนาดโดยรวมแล้วเล็กกว่าเยอะเลยค่ะ ก็คือหายไปหนึ่งแถวกับตรงแถบทางขวาก็หายเขายุบมาอยู่ด้วยกัน ก็ขนาดประมาณนี้ถ้าเทียบกันนะคะ ส่วนความหนาความสูงของเขา อันนี้ K แปด ก็ค่อนข้างสูงเวลาพิมพ์ก็คือเมื่อยข้อมือต้องหาอะไรมารองข้อมือหน่อย แต่ว่าของ K เจ็ด เนี่ยก็คือบางลงไปเยอะเลย ไม่ต้องใช้อะไรรองข้อมือแล้วค่ะ
ต่อไปเป็นเสียงกดคีย์บอร์ดนะคะ แต่ว่าคงเทียบกันไม่ได้ขนาดนั้น เพราะว่าตัว K แปด เนี่ยเป็น brown switch แล้วก็ K เจ็ด เป็น blue switch ค่ะ
จบแล้วค่ะ ถ้ามีอะไรที่อยากรู้เพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย